เติมไขมันที่หน้าช่วยให้ใบหน้าดูเด็กลงได้จริงหรอ ไขมันที่นำมาฉีดแต่งเติมบนใบหน้า เป็นไขมันของตัวเราเอง เมื่อฉีดไขมันทำให้ร่างกายของเรานะคะ ไม่เกิดการต่อต้าน แล้วก็ไม่เกิดการแพ้ และก็ปลอดภัย ไขมันนะคะ สามารถเติมได้ทั่วใบหน้าเลยล่ะค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูเด็กลงทำให้ผิวหน้าของเราดูสุขภาพดีด้วย และสามารถเติมในส่วนที่เราต้องการเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ เช่น แก้ม คาง แล้วก็หน้าผาก เติมได้ในปริมาณที่มากหนึ่งครั้งทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ โดยนำไขมันมาจากหน้าท้องต้นแขนต้นขานะคะ การฉีดโดยศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก จะทำให้ไขมันนะคะ อยู่คงทนกับเราอย่างถาวรเลยล่ะค่ะ ใครนะคะที่อยากมีหน้าที่ใบหน้าที่เด็ก หรือว่าผิวหน้าที่เด็กอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็สามารถเติมไขมันเอาไขมันจากตัวเองมาเติมที่ใบหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแพทย์มาตกแต่งให้เราอย่างสวยงาม แล้วก็เข้ารูปปรับให้ดูแบบว่าโครงให้เข้ากับโครงหน้ารูปเราได้อย่างแบบสวยงามเป๊ะมากๆเลยปังมากค่ะ